เช็คไทม์ไลน์คลังโอนเงินให้ผู้ถือบัตรคนจนเดือนพฤศจิกายนเงินเข้าวันไหนได้กันเท่าไหร่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหก ล้านบาทสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อระยะที่สามโดยจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรสองส่วนได้แก่ หนึ่ง เพิ่มวงเงินซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีกจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมหกสี่รวมเป็นห้าร้อยบาทและรวมเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษช่วยเหลือวงเงินซื้อสินค้าจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมหกสี่รวมเป็นห้าร้อยบาทต่อคนในเดือนและรวมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือสำหรับกำหนดการจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤศจิกายนหกสี่ในแต่ละรายการมีดังนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ซื้อสินค้าวงเงินสองร้อยหรือสามร้อยบาทได้สิทธิ์ทุกเดือนโครงการเพิ่มกำลังซื้อจากเดิมที่ผู้ถือบัตรได้รับเดือนละสองร้อยบาทครม.เติมให้อีกสามร้อยบาทรวมเป็นห้าร้อยบาทผู้ถือบัตรจะได้รับเงินรวมเจ็ดร้อยและแปดร้อยบาทระยะเวลาสองเดือนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมกดเป็นเงินสดไม่ได้นอกจากรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าสามารถรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าคนละครึ่งส่วนกลุ่มเปราะบางได้รับห้าร้อยบาทขณะที่ค่าโดยสารสาธารณะวงเงินห้าร้อยบาทได้สิทธิ์ส่วนลดทุกเดือนค่าก๊าซหุงต้มวงเงินห้าสิบห้าบาทได้ส่วนลดสามเดือนต่อครั้งวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเงินค่าไฟฟ้าใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทถึงเดือนกันยายนหกห้ากดเป็นเงินสดได้เงินคืนค่าน้ำประปาใช้เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทได้รับในวงเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ต้องชำระส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทเองสามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเพิ่มเงินเบี้ยความพิการจำนวนสองร้อยบาทถึงกันยายนหกห้าจากจำนวนแปดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นสามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้รวมทั้งเพิ่มเงินให้อีกสามร้อยบาทสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ